อืม มีจริง
มันเป็นไงพี่ พี่ยาครับ ใช่พี่ยาไหมครับนี่ พี่ยา
แม่ แม่
พี่ยาครับ ใช่พี่ยาไหมครับ
แม่
พี่ยา เรียกแม่หน่อย
แม่ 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 แม่
พี่ยา ใช่พี่ยาไหม พี่ยา
แม่ แม่
พี่ยาร้องให้ทำไมครับ เข้ามาไหมอะ เข้าบ้านไหม
แม่
เข้าไม่ได้เหรอ
หมอปลาช่วยพ่อผมหน่อย ช่วยพ่อผมทีปลดปล่อยผมทีผมทรมานเหลือเกิน ผมทรมานเหลือเกิน
พี่ประการเหรอครับ นี่พี่ประการเหรอ
ปลดปล่อยผมทีช่วยพ่อผมทีผมเข้าไม่ได้ ช่วยผมที
พี่ประการโดนสะกดไว้หรือหรือว่าโดนอะไรอะพี่
ไม่ไม่ผมไม่รู้ผมเข้าบ้านไม่ได้ หมอปลา ช่วยพ่อผมด้วย
แล้วคุณพ่อท่านโดนอะไรอยู่อะครับ
ผมไม่รู้
มีคนจะมีใครจะทำอะไรคุณพ่อไหมฮะ
ผมไม่รู้ หนูรู้แต่ผมเข้าบ้านไม่ได้ช่วยผมด้วย ผมทรมานเหลือเกิน รองเท้า แม่
ใช่พี่ยาไหมครับ
แม่
พี่ยอดเหรอ
พี่ยา
แม่
เป็นไงเป็นไง
แม่
พี่ยาไหมครับ
พี่ยาพี่ยา
แม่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 
พี่ยาเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ รู้สึกตัวเปล่า
ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าจะเข้าบ้านไม่รอดอ่ะอึดอัดมันแน่นจะหัวใจอ่ะ
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าไม่ใช่
รู้สึกมันเข้าว่าตึบอะเราเดินเข้าบ้านเราไม่ได้หมอปลา
เรารู้สึกเป็นตัวของตัวพี่ไหมตอนที่เราจะเข้าไปบ้านอ่ะ
ไม่มันเข้าไม่ได้เราจะก้าวเข้าบ้านเราเมื่อกี้เราจะเดินไปตามพี่
อืม
มันเหมือนอะไรมันมีกระแทกตึบ
อืมแล้วหลังจากนั้นอยู่ไหมฮะ หรือว่าก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
เพิ่งรู้ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วแล้วเหตุการณ์เนี่ยเป็นบ่อยไหมพี่
ไม่เคยเป็นอ่ะ
เพิ่งเป็นวันนี้ใช่ไหมที่หมอคุณหมอปลามา
ใครอยู่ตรงนั้นนะฮะเมื่อกี้
พี่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
พี่ชายค่ะ
ตรงห้องนั้นอ่ะ
ที่ปราการอ่ะนะ
ขนลุกเลยเขาตรงนี้ที่ที่ที่เขากินยาตายตรงนี้เหรอ
นี่มาตามทางเนี่ย
แต่ร่างเขานอนตรงนี้
ค่ะเขาตายตรงในห้องนั้น
อ่ะในในน้า
ห้องเล็กนู่นนะถ้าตายที่นั่น
ก็คือเราเป็นน้าพี่ก็เป็นน้าเขาใช่ไหมไปไป
แต่ไม่ได้ตายทีเดียวนะรักษานานเลย
ไป
ไปบ้านหลังนู้นที่เราไป
ยังไงอยากคือ
มันมันมันเหมือนพี่เขาเขาขาดใจตายแล้วแล้ววิญญาณอ่ะเขาเดินมาคืนนั้นอ่ะ คนเห็นกันแล้ว แต่ว่ามันเหมือนมีผีสิงอ่ะสิงในตัวพี่ชายจนไปนอนรักษาอยู่ที่ระยองอีกหกเดือน
มีวิญญาณคนอื่นมาสิงแก
ใช่เข้านี่เราให้พี่คนนั้นเข้าไป
รองเท้าร
ข่าวเท้าหลุด
ข่าวผมด้วย
อมรินทร์ไม่ดีมากเลย
ป้าบอกบอกผีหลอก
ที่เดียวคือแม่อยู่ อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองแถวตำบลทางเตียงนะครับ
เนี่ยตายเนี่ยเนี่ยที่กินยาอะไรเนี่ย
อยู่ในห้อง
ผมแย่เข้าไปเลย
อ่ะ
ผมแย่
แล้วมา
ลองเอาไปดูเลย
พี่ยาลองดูไหม
กลัว
ไม่ต้องกลัวนี่อยู่กับหมอปลาลองไปดู
ก็อยู่นั่นน่ะ
เห็นเหรอ
รู้ก็อยู่นั่นน่ะ
เราขวาเข้าไปเลย ไปขึ้นไป
พี่ยาเข้า ลง พี่นนท์
เปิดประตูนั่นน่ะ
ประตู เปิดได้ไหมเอาเปิดประตูให้เขา
อันนี้พี่ยาใช่ไหม
ลุงยอด ลุงอะไรนะลุงยอด
พี่ยาครับ พี่ยอดเหรอ
ลุงยอดคะ ลุงยอด
พี่ยอด พี่ยอดเป็นยังไงบ้างครับ พี่ยอดคือโดนสะกดไว้เหรอ
ไปไหนไม่ได้หรอเธอ
เอาไปคุยข้างนอกดีกว่า
แย่เลย ไม่ได้เลย
เอายืนยืนยืน โทษโทษไหม ได้ได้ได้ เออเอากระดาษทิชชู่
ที่เห็นเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเห็นว่าเขาจะมาบีบคอจะมาเกาะคอจะมาอะไรอย่างนี้
ลูกสาวป้าบอกลูกสาวพี่ว่า
เขาอาฆาตไหมที่เห็น
ก็ที่เอาสับปะเหร่อมาทำเขานั่นแหละ
เขาเขาคิดว่าจะมาไล่เขาจะมา
ใช่แล้วเอาสับปะเหร่อมาช่วยแต่สับปะเหร่อเขาเอาข้าวสารมาสาดแล้วก็วิ่งไล่ออกต้นทางไว้นู่นน่ะ
ช่ อ่า
พอตกคืนเขาก็มาบีบคอลูกสาวเรา ลูกสาวเรามาเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอ่ะ
เมื่อเมื่อช่วงปีไหนนะครับจำได้ไหม
สักสองปีแล้วอ่ะ
สองปีที่แล้ว ก็หลังจากแกเสียก็เลยทำให้สับปะเหร่อมาทำ
ก็เขาเสียพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ
อืม
อยู่ๆพี่สาวก็มานั่งตายอีกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบนึกอยากจะหาที่พึ่งทางใจเอาสับปะเหร่อมาช่วยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันก็กลายเป็นให้โทษอ่ะ
แล้ว
เขาก็เลยแค้น
เคยมาผ่านร่างพี่อย่างนี้บ่อยไหม
เราไม่รู้ตัวไม่เคยอ่ะ
ครั้งแรกเลย
ใช่
ที่เขามาปล่อยให้หมดทุกจุดเลย อันนี้หลังนี้แล้วหลังนี้มีใครกินไหม กิน
ยาพี่สาวมานั่งตายก็น้องชายก็ผสมยาจากตรงนี้แหละ
พี่ก็เลยรู้ อ๋อไม่ได้รู้สึกว่ามีแค่
พี่สาวมานั่งตายอยู่ตรงนี้ อยู่ในห้องในบ้าน
พี่สาวนั่งตายตรงนั้น
ในบ้านตรงบรรพับเปิดนะ
แล้วพี่ก็รู้สึกในบ้านนี่แหละใช่ไหมคือไม่ได้รู้สึก
คือผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมพ่อพี่ยากับน้องบอมแล้วก็ภรรยาผม ปรากฏว่าหน้าตาแกแกก็สดชื่นนะ แล้วเราก็สามารถคุยกับแกรู้เรื่องด้วย ก็ถามถึงเรื่องน้ำมันพราย แกก็ยอมรับว่าแกใช้ แล้วก็มีเครื่องรางอีกหลายอย่าง แต่แกบอกว่าบางอย่างแกส่งไปต่างจังหวัดแล้ว เหมือนว่าลูกแกส่งไปให้ใครไปแล้วครับ แล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งอ่ะ ผมก็เอามือไปจับมือแก จับหลายจุด มันก็ปกติ แต่จังหวะที่ผมจับหัวใจแกเนี่ย ผมรู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกสัมผัสอย่างที่ทุกคนเห็นนะ หาวอ้วกและอาเจียนผมก็ต้องรีบเอามือออก
อืม
เลยรู้ได้ว่าสิ่งที่แกพูดว่าน้ำมันพายเนี่ยมันคือของจริง เพราะทุกเคสเนี่ยนะครับที่มาปรึกษาผมหรือผมช่วยเหลือทุกวันนี้ถ้าใครเกี่ยวข้องกับน้ำมันพายเนี่ย หัวใจหลักของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องไปแฝงก็คือตรงหัวใจข้างซ้าย ซึ่งมันตรงกับ พ่อเขาเลย แล้วพอเรากลับมา จากโรงพยาบาล เราก็เห็นภาพครับตัวของพี่ยาเองเขาเข้าบ้านไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยหายใจไม่ออกเหมือนขาคนเนี่ยไม่ให้ก้าวก้าวข้าม พอจับจุดใจความได้ก็คือ วิญญาณพี่เขาที่เขาเป็นห่วง ทีเนี้ยเราก็เดินทางมาถึงจุด ที่เขา แค่สัมผัสอย่างเดียว ไม่ได้ไม่ได้มามามา ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเจอปากชาวบ้านพูด เต็มใจที่มาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาด้วยความเต็มใจ แต่พอมีการตัดสินใจครั้งที่สองเนี่ย มันเกิดจากความกดดัน
อืม
ซึ่งผม ก็จะเลือกที่จะไม่ทำให้พี่ เพราะพี่ตัดสินใจเพราะความกดดัน
อืม
ซึ่งคนพอเวลาเสียชีวิตอะพี่ พี่เชื่อดิ เขาไม่เอาโหสิกรรมให้หรอก เพราะพี่ตัดสินใจเกิดจากความกดดันพี่ พี่ต้องยอมรับ
พี่อาก็โทรมาก็บอกว่าทำไมแบบพ่อทรมานอะไรเงี้ย
อ่ะแต่แม่เขายังห่วงเขาไงพี่ก็เป็นห่วงไง
ไม่แม่ก็ให้ทำแต่แรกแล้ว
แต่แม่ก็มาพูดตอนนั้นแหละทีหลัง
ไม่ที่มาตอนทีหลังก็พูดถึงลูกชายเขาที่ตาย
นั่นแหละเขากดดัน คือทำอะไรแล้วถ้ามันกดดันพี่จำไว้คนตายก็ไป ไม่ดีอ่ะเราพูดหยาบๆภาษาชาวบ้านเราอ่ะ
แม่ ทีมงานลงมาวันนั้นนะ เหมือนแกะผีรู้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนี่เรา
ถือตัวนักข่าว วันนี้อยู่ห้องพิเศษเหรอ
เอ่ออยู่ห้องรวมค่ะ
ห้องรวม
แต่ครั้นี้ ด้วยด้วยความไม่รู้ของเราอ่ะหรือเราก็อยากให้สัปเหร่อมาปลดปล่อย ก็เลยเอาสัปเหร่อลุงโทค่ะที่วัดหนองอันเกาอ่ะมาช่วยแต่ลุงโทเข้ามาเขาไม่รู้จักพี่ชายเราแต่เขามาเจอพี่ชายเราที่ที่เราบอกชี้เขานอนอยู่ตรงนี้
อืม
เขาก็เห็น
อ่า
เขาบอกว่าผู้ชายตัวดำๆนุ่งกางเกงขาวๆตัวเล็กๆแล้วเขาเอาข้าวสารสาด สาดวิ่งไล่อ่ะ แล้วนี้ตกคืนอ่ะพี่ชายอาฆาตคือหนูนอนอยู่กับลูกสาวสองคนอย่างเงี้ย
อืม
ลูกสาวหลับแต่เราตื่น
อ๋อ
ประมาณเที่ยงคืนหรือตื่นหนึ่งเนี่ยพี่ชายมาบีบคอลูกสาวเราคาตาเลย ก็บอกมึงทำกับกูขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
ก็สับปะเหร่อเขามาเอาข้าวสารสาดนะคะ
อืม
นี่เราก็แบบ
เลยพี่เลยผีพี่ชายโกรธ
กลัว โกรธ
แล้วแล้วลูกสาวมีอาการอะไรไหมคะ
เขาลูกสาวหลับเขามาบีบ
อ๋อ
แต่เราเห็น
คอแต่เราไม่หลับ ใช่ช่วงประมาณ
อืม
เราเพิ่งหลับเพิ่งตื่นเหรอ
เที่ยงคืน ไม่หลับ ไม่หลับ
เห็นคาตาเลยเหรอ
ใช่ค่ะลูกเราอะหลับแต่เราไม่หลับ มาบีบคออย่างเงี้ยบีบเหมือนเอาตายเลยอะแล้วเราหันไปเห็นเราก็ดึงดึงดึงมือเขาอะออกจากลูกเรา
บ้าง
แล้วพี่มันก็หายวุบไปเลยใช่ค่ะ
ใจถ้าออกก็คือปล่อย
ก็หมอคุณหมอเราเอาออกแต่แกเหนื่อยไม่ได้
แล้วใช้ช่วยยังไงอ่ะสามารถนึกว่ายังอยู่เนี่ย อ๋อพอเป็นทำข่าวว่าเราจะลงพื้นที่
ใช่ค่ะ
ก็เลยสุดเลย
สุดค่ะ ก็เลยเข้าแบบฉุกเฉินกันทันหันแล้ว
ทำไม
พ่อตกคืนพ่อทรุดเลย
อืม
จากจากที่คนลงเตียงไม่ได้ก็มาลงเตียงได้แบบคลานกกแกกกกแกกมาอ่อนแรง
อืม
แล้วก็พูดภาษาที่เราฟังไม่ออก แล้วก็นั่งหัวเราะฮีอย่างเงี้ย
ได้ถ่ายคลิปไว้ไหม
ไม่ได้ถ่ายอะแม่เนี่ยก็อยู่เราก็กลัวผี
มีกล้องวงจรปิดไหมอะ
มีแต่ว่าหนูความจำมันน้อย
อืมอืมมันรับไปแล้ว
ใช่แล้วคราวนี้ พออยู่มาสักสองสามวันแกก็ทรุดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแล้วก็หัวใจหายใจโรยริน
ตอนเนี้ย
ใช่หายใจน้อยลงน้อยลงแล้วเราเรียกรถมา ซึ่งซึ่งรถโรงพยาบาลก็มา ตอนแรกมาหนึ่งคันสองคันสามคัน คือเขาเรียกมาเรื่อยๆเพราะว่าถังออกซิเจนมันหมุนไม่ได้
อ่า
เขาเอาเข้าไปในบ้านอ่ะ แต่มันหมุนไม่ได้
อ่า
ไปหมุนได้ถังที่สาม
อ่า
แล้วก็ก็เอาพ่อไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็ช่วยหายใจอยู่
แล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาลแก
อ้าว
แกทรุดตั้งแต่วันไหนนะพี่
ทรุดตั้งแต่ทีมนักข่าวมาครั้งแรก
แล้วทรุดเลย
เพราะว่านักข่าวเขาไปคุยกับพ่อว่ามีผีไหมอะไรไหมแล้วเขาตัวเขาเองก็พูดได้สองสามคำอ่ะพอตกคืนแกก็ทรุด แล้วก็พูดภาษาที่ที่เราฟังไม่ออกกันเลยอ่ะ
กูได้อยู่โรงพยาบาล
แล้วแกก็หัวเราะด้วย
ทำอะไรไม่ได้เลย
พ่อเหมือนแกปุ๊บนะคะพอพ่อคุณหมอ
นี่หลังจากกินยาตายเนี่ยมันคือเราเยี่ยว
เยี่ยวรถ
ใช่หลังหลังจากนั้น
อ๋อคือไม่คือไม่ไม่ทีแรกผมเข้าใจว่าเขากินยาตายกันเสร็จแล้วเออแล้วเราโกรธ
แล้วค่อยเอามา
ไม่ใช่ค่ะ หลังจากนั้น
งั้นก็แปลว่าหลายปีมากแล้วใช่ไหมที่แม่เยี่ยวรถแล้วเอาไปโยนทิ้งเนี่ย
ก็หลายปีแล้วค่ะเขาตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบแล้วอะ
แต่คน
อ๋อ
หลังจากที่แม่เยี่ยวรถไปทิ้งอ่ะคนที่เสียก่อนก็คือน้องชายแม่
อ่า
ทำอะไรอ่ะ
กินยาตาย
ครับ
กินอะไร
กินเลนเนต
อูเลเนตแรงมาก
ใช่เอ่ออาจจะหลังที่แม่เอาไอยาหม่องไปทิ้งไม่นานคนเนี้ย
กินยาตายก่อน
ใช่แล้วก็เหมือนว่าแม่ทำศพให้เขาแล้วก็เอารูปเอาอะไรมาไว้ในบ้านเหมือน มีความเรามีความรู้สึกหรือว่าพี่น้องเราที่คุยคุยกันอ่ะ เหมือนน่ะวิญญาณนะเนี่ยเฮี้ยนเงี้ย
อืม
เหมือนมามาคอยอะไรกับพี่น้องเราในความรู้สึกนะคะ
ครับ
แล้วอยู่อีกก็ไม่นานเท่าไหร่ ก็อีกหลายปีเหมือนกันพี่ชายก็กินเลนเนต
เลนเนตอีก
ก่อนที่พี่ชายจะกินเลนเนตเขาก็พูดถึงน้าคนเนี้ยไอ้น้าที่ตายเนี่ย เราในความรู้สึกหนูก็ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้หรือไม่
อืม
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ๆก็แบบเฮ้ยมาไหลตายกันเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะก็คือคนที่สองก็กินยาตายแล้ว
ใช่พอก็อีกสองสามปีพี่สาวก็เป็นโรคหัวใจแต่รักษาสิบกว่าปีหายแล้ว
อ่า
ซึ่งซึ่งบ้านเขาอยู่กระแสบน
อ่า
เขามาหาพ่อแม่ อยู่ๆมานั่งคุยกันรอบเก้าอี้แล้วก็ถอนหายใจเข้าขาดใจตายต่อหน้าเลย
ช็อก
อ่า
แล้วก็นี้เขาเอาตกไปโรงพยาบาลแกลงหนูก็ตามไปข้อมือเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย มันเขียวอมม่วงทั้งเล็บทั้งอะไรแล้วก็ข้อเท้า
อ่า
และตาหนูแหกดูอ่ะมันเหมือนมดแดงกินมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
อืม
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอ่ะข้อมือเนี่ยมันจะเขียวตรงเนี้ย มันเขียวเขียวอมม่วงปีเลย
อืม
กับข้อเท้าไปหาเล็บอ่ะอย่างอื่นไม่เขียว
ครับ
หนูก็เลยวิตกกังวล พอจากนั้นอีกไม่นานก็สองสามปี น้องชายก็กินเลนเนตอีก
อืม
ก็คือแม่มีลูกสี่คน
กิกินแล้วเนี่ยสามคน
อ่า
ตายคนหนึ่ง
แม่มีลูกสี่คน หนูเป็นคนที่สาม แต่ก็น้องชายก็ตายก่อนไงแล้วก็มาพี่ชายพี่สาวแล้วก็น้องชาย ตอนนี้เหลือคนเดียว
เรือเรา
ใช่ค่ะ
เราก็เลยกลัวว่าเราจะตายเป็นคนต่อไป
ที่ที่ ใช่ก็คือเอาพ่อแม่มาอุปการ